สวัสดีครับ พบกับปันปัน Channel อีกแล้วนะครับ พอดีว่า วันนี้จะมา แนะนำเจ้านี่ครับ เป็นตัวเหมือนเป็นตัวขั้วแยกให้ต่อการ์ดจอได้เพิ่มนะครับ ขยายขยายการ์ดจอนะครับ เพราะว่าปกติการ์ดจอเนี่ยจะใส่ได้ถ้าเราซื้อบอร์ดน้อยๆเนี่ยก็จะใส่ได้ประมาณการ์ดตัวสองตัวครับ ในเมื่อเราขุดบิตเราก็ต้องใส่การ์ดจอหลายตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าบอร์ดของเรานี่มันเต็ม ใส่อย่างของผมเองอ่ะใส่ได้สามตัว ก็คือตอนเนี้ยใส่เพิ่มอีกหนึ่งตัวมันคือเต็ม ก็คือจะเป็นเจ้านี่ครับ นี่จะเป็นตัวขยาย แต่ถ้าเปิดในคอมมันก็จะมีตัวล็อกนะครับ แต่นี่ระบอร์ดของเรามันไม่มีตัวล็อก มันจะนี่ครับ เสียบตำแหน่งเดียวกับการ์ดจอเลย เสร็จแล้วจะมี ยู เอส บี เพิ่มให้อีกสี่หัวขยายครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ใส่ไปเยอะ ผมแค่เพิ่มเป็นหัวสองหัว ก็พอ เพราะว่ามันโหลดเยอะไฟเยอะอาจจะไหม้ได้นะครับ อันนี้คือเตือน เตือนแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราขยายครับ แล้วก็เราได้การ์ดจอเพิ่ม อ่า ก็ต้องมีตัว riser เพิ่มอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับผม นี่ riser นี้จะเป็น riser ตัวเก่านะครับ ที่ผมซื้อมาอยู่แล้วเนาะ อ๋อ ขอไปหัวขาด riser นี้ก็จะเป็น riser ตัวเก่าครับที่ผมมีอยู่แล้ว นี่ตัวเก่าสีน้ำเงินเนาะ ก็เอามาใช้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีงบค่อยไปซื้อตัวใหม่ คือตัวสีแดง สีแดงหัวชุบทอง แต่นี่คือธรรมดาครับ เป็นรุ่นแรกๆ นี่ แล้วก็เอาการ์ดจอใส่เลยนะครับ กับ riser นะ ขอไป ผมเคยทำคลิป อี พี สอง ให้ดูแล้วนะครับ ไปตามดูใน อี พี สอง เนาะ อ่า ใส่เสร็จแล้วล็อก นี่นะครับ เรียบร้อย อ่า โอเคครับ เราต้องขยับ อืม ให้เราใส่ไปในช่องแรกนะครับ เพราะว่า มันจะยาวหน่อย อ่า นี่ เขี้ยวมันจะไม่สุดครับ เพื่อนๆต้องเอามือดันเอาข้างล่าง เพราะว่า เออแผ่นกระดานมันมันบุ๋ม โอเค บุ๋ม มันยุบลงไปครับ นี่เรียบร้อย แต่ถ้ามีอะไรมาโดนนี่มันก็โยกได้เลยนะครับ ต้องหาอะไรมายึดเนาะ แต่ผมยังไม่ได้ยึดเลย เห็นไหมครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปเราก็ถอดไอ้ตัวหัวนี้ออกครับ เปลี่ยนตำแหน่งมันครับ เปลี่ยนมาเป็นตัวแผงที่เราใส่แทน อ่า เรียบร้อยหนึ่งตัว ต่อไปครับ เราก็ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ก็คือวางการ์ดจอ ล็อกให้แน่นนะครับ อ่าวาง เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เต็มเหล็กพอดี ขันน็อตครับ ยึด อ่า ให้แน่น เรียบร้อย ต่อสายครับ ไฟเลี้ยงการ์ดจอ หก พิน นี่ครับ มาต่อ เดินสายได้ ซับซ้อน เว่นเวอร์เย็นเวอร์ได้วกวน พอไหมเนี่ย ครับ อ่า พอต่อเสร็จนะครับผม ก็คือเราใส่การ์ดจอตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ที่จริงมันต้องใส่ตรงนู้น ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ แต่ผมใส่เป็นในบล็อกในช่องของมันเลยนะครับ ผมเปิดแฟลชนะ เพราะว่ามันกลางคืนละ อาจจะเสียงเบาไปหน่อย หรือว่าเสียงพัดลมดัง นั่นนะครับ ใส่แรม อ่า โอเค GTX หนึ่งหก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิกครับ สามตัว แล้วก็ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Super ครับ ครับ แล้วคลิปนี้ก็เป็น อี พี สาม นะครับสำหรับการต่อการ์ดจอหรือว่าเสียบกับ riser ไปดูที่ อี พี สอง นะครับ อ่า คลิปมันจะได้ไม่ยาวเนาะ อ่า โอเค แล้วก็ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูช่วงช่วงที่ต่อต่อถ่ายให้ดูสิ อ่า ช่วงที่เสียบเสียบไอตัว riser ตัวแยกขั้วแยกเข้าไปอะครับ อ่า ก็แค่เสียบเข้าไปแทนที่ช่องการ์ดจอเฉยๆ แล้วเราก็เห็นไหมครับ ถอดสายอ่า ถอดหัวนี่ออก หัวที่เป็น riser นะครับ นี่ แล้วเราก็เอา ยู เอส บี เสียบตรงไปเลยครับผม เห็นไหมอ่า เสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องครับ อ่า มันจะ run การ์ดจอนะครับ ช่วงแรกอ่ะ มันจะเหมือนว่าเครื่องคอมเปิดไม่ติด เปิด อ่า เปิดติดแต่มันจะโหลดช้าเหมือนกับคอมค้าง แล้วหน้าจอเราอ่ะ ตรงเนี้ย มันจะดับ มันจะมืด แล้วก็สักพัก มันจะขึ้นเป็นรูป wallpaper wallpaper ที่ผมเจอนะ wallpaper แล้วมันก็ค้าง เหมือนกับเครื่องค้าง แต่ที่จริงไม่ใช่ครับ มันกำลังเมนบอร์ดของเราอ่ะ มันกำลัง run หาการ์ดจอครับผม เพราะว่าการ์ดจออยู่ๆก็คือเคยเสียบสามใบแต่อยู่ๆมาเสียบสี่ใบอย่างเงี้ย มันเกิดผิดปกติครับ มันก็จะค่อยๆเซตหรือว่าค่อยๆหาการ์ดจอขึ้นมาครับ ทีละใบทีละใบ ถ้าผมนับไม่ผิดมันจะหกอ่าสี่ครั้งครับ มันจะเป็นหน้าจอดำดับไปสี่ครั้ง ก็คือเหมือนหาการ์ดจอ ประมาณครั้งละหนึ่งนาทีนะครับผม ดับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้เพื่อนๆนั่งรอครับ อย่าตกใจ เสร็จแล้ว เครื่องมันจะทำงานของมันก็คือเป็นวอลเปเปอร์กลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นโปรแกรมอะไรเป็นเหมือนเดิมครับ แล้วมันก็จะเห็นการ์ดจอครบสี่ใบครับ อ่าครับ อันนี้จะเป็น GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิกสามใบนะครับ อ่า อันนี้ run ครบ ก็คือช่วงแรกคือมันจะใช้เวลาครับประมาณ ยี่สิบ นาทีได้อะเพื่อนๆนั่งรอครับผม มันจะหา driver การ์ดจอก่อนก็คือนี่เดี๋ยวผม เอ่อ สักครู่นะครับ คลิกขวาที่ My Computer ครับ แล้วก็ตัวนี้ อ่า กดปุ๊บ เราไปที่ตัวนี้ครับ แล้วก็มาที่ Display อ่า นี่ครับผม มันจะเห็นการ์ดจอสามตัว แล้วก็ซูเปอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ เมื่อเห็นครบแล้วก็คือมันทำงานได้ปกติครับ อ่า แล้วเสร็จแล้วไปดูใน อี พี หนึ่งกับ อี พี สอง เลยนะครับ จะได้ไม่ยาว ตัวนี้ ก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเลยครับ ตัวเซตค่า นี่ครับ เห็นไหม อ่า มันจะกลายเป็นสามเม็ดเลย คลิกทีเดียวมันจะจูนให้ทีเดียวสาม สามตัวเลยครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม อันนี้เป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์สาม กิกนะครับ ถ้าคลิกตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Super ครับ แต่ถ้าคลิก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ตัวเดียวตัวไหนก็ได้ครับ มันจะขึ้นให้สาม ก็คือมันจะจูนให้สามอันเลยครับ นี่ เรามาดูรายได้ของเราครับ เมื่อเห็นการ์ดจอครบ สี่ใบเรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ถึงเกือบ สองร้อย ครับผม แล้วแต่ช่วงเวลาของราคาบิตคอยน์ด้วย แล้วก็ช่วงเวลาของการอัตราการแลกเปลี่ยนครับ แต่เหรียญของของมันคร่าวๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เมื่อกี้ อ่า แต่นี้มันจะขยับขึ้นลงครับ มันจะเปิดปิดเนาะ และนี่ก็คือวิธีการต่อตัวการ์ดจอแยกนะครับผม อย่างเพื่อนๆมีช่องเสียบการ์ดจอแค่ประมาณ ถ้าบอร์ดธรรมดานี่จะมีหนึ่งช่องถึงสองช่อง แต่ของผมมีสามช่องนะครับ ในช่องใส่การ์ดจอ เห็นใส่การ์ดจอได้สามใบ ก็คือตรงนี้ เอ่อ เราจะใส่สี่ใบ แต่ตอนนี้ช่องเราไม่พอ แล้วก็คือมีตัว เดี๋ยวผมแปะตัวนี้ไว้ให้ดู แล้วก็มันจะเป็นตัวขยายช่องขึ้นมา สามารถใส่สูงสุดถึงหกใบนะครับผม อ่า แต่เราใส่แค่สี่ใบ เพราะว่า power หรือ power supply เรามันจะไม่พอครับ power supply ที่ผมใช้ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็คือถือว่าโหลดเยอะแล้วนะ เพราะว่าปกติก็คือจะเป็นถ้าโหลดขนาดนี้ก็น่าจะเป็น แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ กับ หนึ่งพัน วัตต์ขึ้นไปเนาะ ถ้าจะใส่หกตัว หรือเขาใส่ power สองตัวอย่างเงี้ย ผมอันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเนาะ เพราะว่าผมยังค่อยๆไปทีละสเต็ป ตอนนี้ผมมาสูงสุด สี่ ใบนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆชอบก็คือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของผมเลยนะครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดต หรือว่าผมต่อ rig เพิ่ม หรือว่าผมมีทำอะไรเพิ่ม เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู แต่ถ้า อืม ยังมีวิธีการลงโปรแกรมอีกนะ แล้วก็วิธีการเซต rig อย่างเงี้ยผมยังไม่ได้ทำเนาะ ผมถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะค่อยๆปล่อยออกมาทีละคลิปค่อยๆทำแล้วกัน แต่คลิปนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อนก็คือเอ่อวิธีการต่อตัวตัวแยกนะครับผม อ่าก็คือเป็นตัวแยกนะครับผมก็คือไอ้ตัวนี้ ราคานะครับผมไม่แน่ใจนะ ผมซื้อมาประมาณ ห้าร้อย หรือ หกร้อย เดี๋ยวผมแปะราคาไว้ให้ดูแล้วกันครับ เพราะว่าผมซื้อมานานแล้วไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวบอร์ดดำนะครับ ชุบทองนะครับ ตรงนี้เป็นทองนะ ทองอ่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าตัวถ้าชุบทองเนี่ยมันจะเสถียรกว่า แล้วก็ riser นะครับที่ผมปล่อยใน อี พี สอง ไปเงี้ย เออ riser สีทองเส้นสีแดงนะครับผม แล้วก็มีเส้นสีน้ำเงินใช่ไหม ปรากฏว่าผมรู้สึกว่า ตัว riser สีแดงอะเสถียรมากครับ เสถียรกว่าตัวเก่าเยอะ ขุดไม่ค่อยหลุดครับ อืม โอเคครับ สวัสดีครับ